สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ดิฉัน ชาเป็น ไมเกรนแล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ ก็ทรมานมากกินอะไรก็ไม่หาย สักที ใคร เอายาอะไรมาให้กินฉันก็ซื้อหมดแพงก็ซื้อเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นแต่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ พอดีมีเพื่อนเขา แนะนำให้มาทานคลอโรฟิลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหัวเชื้อเป็นน้ำตอนแรกฉันก็เอะอาใจสีเขียวนี่หรอมันจะช่วยได้ก็ไม่นึกจะเชื่อเนาะ ก็เคยกินเป็นผงอะค่ะแต่ก็อย่างนั้นแหละ ได้ลองมากินเรื่อยๆค่ะก็ ก็ดีขึ้นนะคะรู้สึก ไมเกรนแล้วก็กรดไหลย้อนก็ไม่ค่อยแสบคอ ทรมานเท่าไหร่ก็ กินมาเรื่อยๆ สองปีแล้วค่ะ คลอโรฟิลล์ของบ้านสมุนไพรไซมงคลไม่มี <coughs> สารตกค้างในร่างกายค่ะ และก็ไม่มีสารสเตียรอยด์ด้วยค่ะ รับประกันได้ อย.สคบคุ้มครองปกป้องจดลิขสิทธิ์ทุกอย่างนำเข้าจากอเมริกาค่ะจากบริษัทเอซูซ่า ก็คลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นน้ำเนี่ยค่ะเป็นหัวเชื้อค่ะก็ ช่วย ได้เยอะเลยค่ะ เพราะดิฉันเคยเห็นผู้ป่วยที่เขาซื้อไปเนาะ มาเล่าให้ฟังอย่างแตกลมพิษอะไรอย่างเงี้ย ไมเกรนเป็นตั้งแต่ป ห้าจนอายุสามสิบกว่าแล้วก็ เออแค่ขวดสองขวดก็ดีขึ้นแล้วอะ อืมก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแค่ น้ำเขียวนี่ช่วยร่างกายสดชื่น ดีขึ้นได้ อย่างมะเร็งเบาหวานอะไรนี่ก็ช่วยได้ค่ะแต่ไม่ถึงกับหายค่ะแต่ก็ ยับยั้งให้เราดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยาก ลองทานคลอโรฟิลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนดิฉัน อย่าเพิ่งเชื่อถ้าถ้าคุณไม่ได้ลองเอง เพราะเดี๋ยวนี้มีโฆษณาหลอกกันเยอะ ถ้าสนใจคลอโรฟิลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้านสมุนไพรไซมงคลค่ะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง สาม สี่ สี่ มีไลน์ด้วยนะคะไลน์อะไร กดได้นะคะไลน์ ไลน์มาหาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ